ข้างล่างเป็นไงครับตอนนี้มีการบวกกันเกิดขึ้นโดนหนีครับโอ้โห โดนหนีครับโอ้โห
เกือบไปแล้วนะ
โอ้โห รอดบุดหวิด เฮียเท่วะ
เดี๋ยวมึงดู skill มือนะเว้ย skill มือของไอ้ ไม่เชื่อมึงดูในนี้แล้วในห้องคออ่ะ
ใช้มือเปล่ายิงได้ด้วยเหรอ
skill มืออ่ะ เนี่ย skill มือเนี่ย
เห็นไหมน่ะกูหยุดนะเออ
ความเร็วในการเคลื่อนที่40แล้วก็สร้างความเสียหายเวท120ก่อนไอ้ skill มือไฟของไอ้กันเบดนะฮะไอ้กูจะลองไปตีไอ้กันโหลดเลย
การเล่น การเล่น
ขอมีโอกาสก่อน
พลังแห่งหมัดเทพ
หมัดเทพ
โอ้โห โคตรเท่เลย
เฮ้ยมันติดตัน
ไอ้ช้า ช้ามันว่ามา
เฮ้ย
ฮะ
ทีนี้เฮ้ย
กูได้ skill ของไอ้ด็อกเตอร์อะไรสักอย่างอ่ะที่ถ้าใส่ skill ครบหมดแล้วมันจะไอ้นั่นอ่ะมันจะเป็นสายฟ้า มึงดูดู เฮ้ย
เอาว่าทุ่ม
ตึกนี่เป็นไงเป็นไงโอ้ไม่โคตรดีอ่ะทำเยอะที่หาย
โอ้
เสีย skill นี้ไปเออหมดเลยโอ้ไม่ skill แรงสัตว์อ่ะ
โอ้ โอ
ไอ้ดิฟดูนะเว้ย
้
แล้วกูได้ skill กากไอ้เหี้ยดูดิ skill ดูดเลือดเอามาทำไมวะ skill ดูดเลือดของไอ้เหี้ยเนี่ย
ดูล้วงตับแข็งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วทำสดทำเซียน
กูดึงมันมาให้กูมี skill fuck
ฟักเลยเหรอ กูก็ดึงมันมาได้ดู เออ ไม่ <laughs> ได้มีเหี้ยอะไรมาเลย
กูดึง แบบ เข้าอ่ะไม่ใช่งบของไอ้สเกลอีกแล้วเหรอวะ
เนี่ย โอ้ยไม่โดนได้ไงวะ สัตว์แล้ว
ไม่โดนเลย
กูไม่ได้ตั้งใจโดน
เป็นแมลงหรืออะไร
เอ้ย
เออ
ดึงเอ้าใครบังกูไอ้สัส